สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรมาชมกันเลยค่ะ เพื่อนๆเคยไหมคะ ซื้อของออนไลน์ แล้วได้ของแบบไม่ถูกใจ แต่เราซื้อกางเกงยีนตัวนี้นะคะ ถูกใจเกือบหมด ไม่ถูกใจตรงที่ว่าขามันกว้างเกินไปเพื่อนๆจ๋า ก็เลยใส่เพื่อนๆชมกันนะคะว่ากว้างขนาดไหนเนี่ย ดูนางแบบอ้วนๆของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมา เอากางเกงให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ไม่มีจักรนะคะเพื่อนๆ จักรไม่มี แต่อยากจะทำเล็ก ทำยังไง นี่ค่ะ ก่อนอื่นเราต้อง วัดขนาดก่อนนะคะว่าเราจะอยากเอาเข้าเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นตอนที่เราใส่ให้ดูนะคะ เราก็เอามือจับไว้นะคะ ก็ประมาณ 1 นิ้วนะคะ 1 นิ้ว 1 นิ้ว ก็คือ 2.5 เซนติเมตรนี่แหละค่ะ นี่เราไม่มีไม้บรรทัด เราก็เอา ไม้เมตรวัดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็ติ๊กเอาไว้นะคะ เพื่อความแน่นอนนะคะ ที่ตรงที่จะเอาเข้าเยอะที่สุดก็ตรงประมาณตรงหัวเข่านะ หัวเข่าก็ว่า เข้าประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ติ๊กเลยค่ะ ให้มันเห็นรอยที่เราจะเย็บนะคะ เพื่อนๆดูแล้วทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่มีจักรค่ะ ตอนนี้จะต้องใช้มือละ คือคนมันอ้วนค่ะ ถ้าใส่กางเกงขาบานมากมันยิ่งอ้วน นะคะ ดินสอไม่ชัดเจนเอาปากกา ลงไปอีก ไม่ต้องกลัวสกปรกนะคะ เพราะว่าเราทำข้างใน เราเขียนขีดข้างในนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เอาตั้งแต่ เอวนะคะ ไล่ลงไป ค่อยๆไล่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ค่อยๆไล่ลงไป เรียบร้อย นี่เราก็เตรียมด้ายนะคะ เข็มกับด้าย ก็ได้สีใกล้เคียงนะคะ ไม่มีสียีนก็เอาสีดำก็ได้ เราก็เอาสีดำนะคะ เพื่อนๆ เพราะมีด้ายดำ ก็ด้นเลยใช้วิธีด้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้คำว่าด้นนะคะ ก็คือเย็บไปหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะ อันนี้พูดถึงคนที่ว่าต้องการจะ แก้ทรงเสื้อผ้านะคะ ที่ว่า เราอยากจะให้มันได้อย่างนี้ให้ได้ดั่งใจเรานะคะ ก็ต้องทำเองนะคะ นี่ติดอยู่ตรงที่เราไม่มีจักร เราก็ต้องพยายามใช้มือ เย็บให้ได้ แต่เย็บยังไงที่จะให้มันแน่นหนานะคะ ก็ใช้วิธีด้นเอานี่ค่ะ คนรุ่นเก่าอาจจะทำเป็นนะคะ แต่คนรุ่นใหม่ก็ ถ้าพยายามอาจจะได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่พยายามก็ คือมันก็เหมือนจะยากนิดนึงนะคะ บางคนบอกเราไม่มีจักรทำไงดี แล้วก็ปล่อยมันไปอย่างนี้แหละ แต่ว่าถ้าอยากสวยก็ต้องลองทำดูนะคะ เพื่อนๆจ๋า เอาเข้าสักนิดหนึ่งเผื่อมันจะได้รูปร่างของเรานะคะ ทีนี้เราก็ อดีต ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าเก่านะคะ เป็นอดีต เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีจักรไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็เลย แต่ก็ยังพอทำได้อยู่นะคะ ยังพอทำได้ ทำ ปากแก้ในสิ่งที่เราชอบนะคะ บางที ซื้อมาใหม่ก็ยังสู้ตัวเก่าที่เราชอบไม่ได้นะคะ ดูตามไปเลยค่ะ เพื่อนๆคะเป็นอันว่าทำเสร็จเรียบร้อยลองใส่แล้วถูกใจโอเคนะคะ ใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ